ความรักของคนเกิดปีเถาะเลือดกรุ๊ป เอ จะระมัดระวังในเรื่องความรักมาก พวกเขาปรารถนาความรัก แต่พวกเขาจะไม่บุ่มบ่าม ตกปากรับรักอย่างหลับหูหลับตาเด็ดขาด จะใช้เวลาสังเกตคนที่ตนรักอย่างละเอียดรอบคอบ จากนั้นค่อยจีบอย่างมีแผน แต่เนื่องจากความหนักแน่นมีหลักการและคำนึงถึงผลได้ผลเสียของตัวเองมากไป อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาไม่มีเสน่ห์ กระทั่งรู้สึกสิ้นหวัง บางคนหันไปทุ่มเทจิตใจให้กับงาน เจริญก้าวหน้าในด้านอาชีพการงาน แต่ล้มเหลวด้านความรัก คนเกิดปีเถาะเลือดกรุ๊ป เอ ควรเลือกคนที่มีนิสัยร่าเริง บริสุทธิ์ มีอารมณ์ขัน และมีรสนิยมด้านศิลปะเป็นคู่ครอง จะช่วยเติมสีสันโรแมนติกแก่ชีวิตที่ระมัดระวังและน่าอึดอัดมากเกินไปของตนเอง นิสัยที่ช่วยเสริมส่วนขาดกันและกันนี้ จะช่วยให้ชีวิตสมรสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ความรักของคนเกิดปีเถาะเลือดกรุ๊ป บี มีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม รู้จักแก้ปัญหาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เชื่อมั่นในคนรัก ชอบบุกทีละขั้นทีละขั้น อีกฝ่ายหนึ่งจะตกเป็นเชลยรักโดยไม่รู้ตัว ศัตรูรักไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหน ล้วนจะปราชัยในเงื้อมือของพวกเขา พวกเขาชอบชีวิตแต่งงานที่แปลกใหม่ หลังแต่งงานแล้วยังพยายามสร้างบรรยากาศโรแมนติก พวกเขาจะเคารพรักคู่ครองเสมือนเพื่อนตลอดไป กับลูกๆจะไม่รักเห่อ แต่จะพยายามเลี้ยงดูลูกให้ช่วยเหลือตัวเอง พวกเขาจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเมื่อถึงวัยกลางคน พวกเขาเห็นว่าการถนอมความรักที่มีอยู่แล้วคือความสุข การรักหวงสิ่งที่มีอยู่แล้วคือความสุข พวกเขาจะไม่เข้าไปพัวพันกับความยุ่งยากทางใจ ชีวิตแต่งงานจะยืนยงถาวร ผู้หญิงควรเลือกหนุ่มที่มีนิสัยเปิดเผย ร่าเริง หนักแน่น มีการศึกษาและมีความรู้ความสามารถเป็นสามี ส่วนผู้ชายควรเลือกสาวที่ร่าเริง น่ารัก เรียบง่าย และเฉลียวฉลาดเป็นภรรยา ความรักของคนเกิดปีเถาะเลือดกรุ๊ป เอ บี ค่อนข้างจะไม่กระตือรือร้นในเรื่องความรัก พวกเขาปรารถนาชีวิตแต่งงานที่สวยสดงดงามและมีความสุข แต่จะระมัดระวังมากในเรื่องการเลือกคู่ครอง จะคาดหวังให้ความรักสวยงามเหมือนแรกรักตลอดกาล แม้อีกฝ่ายหนึ่งจะรักมาก แต่ยังกังวลว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเปลี่ยนใจทอดทิ้งพวกเขาไป พวกเขายินดีเสียสละทุกสิ่งเพื่อคนรัก รักเดียวใจเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนซ้ำซากน่าเบื่อ ข้อควรระวังคือต้องมั่นใจในตัวเอง พยายามทำตัวเองให้กระฉับกระเฉงมากขึ้น ต้องเชื่อมั่นในความรักและชีวิตแต่งงาน ต้องสร้างความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาที่เคารพรักซึ่งกันและกันเหมือนแรกรัก ผู้หญิงควรเลือกหนุ่มที่มองโลกในแง่ดีเปิดเผยและมีรสนิยมในเรื่องศิลปะเป็นสามี จะได้ท่องเที่ยวในโลกแห่งศิลปะด้วยกัน เติมสีสันแก่ชีวิต ส่วนผู้ชายควรเลือกสาวที่ร่าเริงเปิดเผยอ่อนโยนและรักธรรมชาติเป็นภรรยา เพราะจะช่วยเสริมส่วนที่ขาดของกันและกัน จึงสามารถอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ความรักของคนเกิดปีเถาะเลือดกรุ๊ปโอ มีไหวพริบ มีอารมณ์ขัน มีคนติดพันมากมาย ไม่ชอบแสดงความรักอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา แต่ชอบหาโอกาสแอบส่งสายตาอย่างแนบเนียน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเคลิ้มหลง เมื่อลงสู่กระแสธารแห่งความรักแล้วก็จะแสดงออกอย่างร้อนแรง แต่พอแต่งงานแล้วไฟรักจะมอดในไม่ช้า ปฏิบัติต่อคนรักเหมือนเพื่อนธรรมดา มีจุดอ่อนสำคัญคือพบใหม่ลืมเก่า ถ้ามีใครสักคนที่หน้าตาสวยงาม อีกทั้งเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติต่างๆ มาตามตื้อตามจีบแล้ว ขอเพียงพวกเขารู้สึกชอบจะยินดีเข้าหาตาข่ายแห่งรักครั้งใหม่ จึงมักได้รับฉายายอดฝีมือในสนามรัก ผู้หญิงควรเลือกหนุ่มที่มีนิสัยหนักแน่น มีการศึกษาและสง่าผ่าเผยเป็นสามี จะรู้สึกว่าสามีของตนมีเสน่ห์ตลอดกาลรู้สึกภูมิใจ ผู้ชายควรเลือกสาวที่อ่อนโยนหนักแน่น สวยน่ารัก และมีจิตใจดีงามเป็นภรรยา เพราะภรรยาที่มีเสน่ห์และรสนิยมสูง จะทำให้คิดถึงบ้าน คิดถึงความรับผิดชอบในฐานะสามีของภรรยาและพ่อของลูกได้